สวัสดีครับนี่คือรายการ The Better Daily นะครับ
ครับ
ผมอยู่กับคุณกรกิจนะครับ
ครับ
ประเด็นวันนี้เราก็ยังคงต่อเนื่องหน่อยนะครับว่าเป็นประเด็นที่ยังพูดกันยังสงสัยกันนะครับในคดีเกี่ยวกับกรณี
ครับ น้องชมพู่
น้องชมพู่นะครับ
อ่า
ซึ่งในศาลได้ตัดสินไปเมื่อวานนี้นะครับจำคุกลุงพล
ครับ
ยี่สิบ ปีนะในสองข้อหานะครับข้อหาหนึ่งก็คือ
อืม ครับ
พรากผู้เยาว์นะครับต่ำกว่า พรากเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีไปนะครับ และก็ คดีประมาททำให้ผู้อื่นแก่ความตายนะครับคือน้องชมพู่ตายก็
ครับ
เต็มแม็กถือว่าเต็มแม็กนะ
อืม
สิบกับสิบแต่ว่าประเด็นที่ยังคงสงสัยกันอยู่เพราะว่า มันก็มีหลายประเด็นนะว่าเอ๊ะตกลงคือในคำ ชี้แจงนะ เอกสารแจกสื่อที่มีการอธิบายคำพิพากษาของศาลเนี่ยมันยังมีประเด็นที่ หลายคนยังสงสัย
น่าเคลือบแคลงคือไม่ได้ว่าศาลนะครับ ไม่ได้ตำหนิศาล แต่ว่าการสื่อสารเนี่ยน่าจะมีปัญหาหมายถึงว่าการสื่อสารฝ่ายข่าว เพราะว่าข้อมูลเนี่ยขาดขาดขาดได้เกิน
มัน มันกระโดดมันกระโดด
มันกระโดดก็คือแบบ ปัญหาสำคัญคือเราไม่รู้ว่าเหตุจูงใจคืออะไรใช่ไหมถ้าบอกว่า
อ่า
ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมประมาณนี้ไหมเอ่อไม่ได้ตั้งใจหรือว่า
อ่าคือไม่มีเจตนา
ไม่มีเจตนาเนี่ยทำอะไรที่ทำให้ไม่มีเจตนา เราไม่รู้จุดนี้ไงเมื่อวานนี้เราเราเราถึงทิ้งไว้ฮะ ว่า เราทิ้งแล้วก็เราเถียงกันด้วยนะ
ครับ
ว่าอะไรคือแรงจูงใจอ่ะซึ่งผมก็พยายามที่อธิบายในในทัศนะ
คืออย่างสวัสดีครับนี่คือรายการ The Better Daily นะครับ
ครับ
ผมอยู่กับคุณกรกิจนะครับ
ครับ
ประเด็นวันนี้เราก็ยังคงต่อเนื่องหน่อยนะครับว่าเป็นประเด็นที่ยังพูดกันยังสงสัยกันนะครับในคดีเกี่ยวกับกรณี
ครับ น้องชมพู่
น้องชมพู่นะครับ
อ่า
ซึ่งในศาลได้ตัดสินไปเมื่อวานนี้นะครับจำคุกลุงพล
ครับ
ยี่สิบ ปีนะในตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่
อืม อืม ครับ
เห็นว่าจำเลยที่หนึ่งไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับโจทก์
ครับ
ร่วมทั้งสองหรือผู้ตายก่อนจึงไม่น่าเชื่อว่าจำเลยที่หนึ่งมีเจตนาหรือ
อ่า
มีเจตนาฆ่าหรือมีเจตนาทอดทิ้งผู้ตาย
ครับ
ประกอบกับรายงานการตรวจศพของผู้ตาย พบรอยช้ำใต้หนังศีรษะบริเวณหน้าผาก ด้านซ้ายและท้ายทอยเป็นจ้ำๆจึงอาจเป็นกรณีที่ผู้ตายหมดสติไปส่วนจำเลยที่หนึ่งไม่ได้ให้ผู้ตรวจอ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ตรวจดูให้ดี
อืม
เลยพาผู้ตายไปทิ้งไว้บนภูเขาเหล็กไฟจากการกระทำของจำเลยที่หนึ่งเป็นความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายคือเนี่ยเวลาเวลาเขียนชี้แจงอย่างนี้สรุปอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
มันกระโดดไง
ครับ
ว่าเอาในเมื่อในเมื่อ ในเมื่อ อ่าพาผู้พาเด็กไป
เออ
แล้วมันจะไปผิดประมาทตรงไหนพฤติการไหนที่เข้าไปในสู่ในการเป็นความผิดประมาท
อะไร อะไรถึงทำให้ลุงพล
อ่า
ไม่ใช่เจตนาทำอย่างนั้นก็คือทำอะไรอ่ะเนี่ยแหละไอ้ส่วนส่วนที่หายไปคือทำอะไรฮะถึงจะไม่มีเจตนาอันนี้ครับก็ต้องฝากหน่วยงานเรื่องของศาลด้วย
อันนี้ก็เรียกว่าข่าวแจกสื่อมวลชน
อ่า ข่าวแจกอะผู้ที่ทำข่าวแจกนะครับเรียบเรียงให้ดีกว่านี้หน่อยเพราะว่า
คือพอเราอ่านปุ๊บเนี่ย
เออ
พอเราอ่านปุ๊บเนี่ยมันกระโดดไง
ครับ
คือ ดูเหมือนว่าตอนแรกก็เรียบเรียงมาโอเคอยู่นะหมายถึงว่าในการที่จะชี้แจงของคำพิพากษา
อ่า ครับ
อันนี้ไม่ใช่คำพิพากษาทั้งหมดนะอันนี้ว่าข่าวแจกสื่อมวลชน
ครับ คือย่อมาพูดง่ายๆอ่า
ของศาลจังหวัดมุกดาหาร พอเขียนกระโดดเนี่ยมันก็เลยงงว่า
ครับ
เอ๊ะตกลงว่า ไม่เมื่อไม่มีเจตนาฆ่าแล้วไป มีเหตุในเรื่องของการประมาทยังไง
เออ คืออะไรไอเหตุเนี้ยแหละครับ
นี่
ที่ทำให้การสื่อสารผิดพลาดเนี่ย มันทำให้ทั้งประเทศตอนนี้เถียงกันไม่หยุดเลยว่า ทำอะไรลุงพลทำอะไร หรือไม่ได้ทำอะไร
คือมันก็มีหลายส่วนนะวันนี้ที่ตั้งประเด็นกันก็คือหนึ่งนะที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากก็คือหนึ่งว่า
อ่า ครับ ครับ
ไม่มีประจักษ์พยาน
อืม
ไม่มีใครเห็นว่าลุงพลนำน้องชมพู่
อืม
ขึ้นบนภูเขา
ครับ
แต่ ศาล อ่านคำพิพากษาและศาล ดูแล้ว
เออ
บอกว่าเชื่อได้ว่า
เออ
คือจากประจักษ์ไม่ใช่จากประจักษ์พยานจากหลักฐาน
จากสถานแวดล้อมเนี่ยทำให้
อาจจากว่านะการจากการ
ทำให้เชื่อได้เลยว่าต้องต้องพาไป
จาก อ่าเพราะว่ามันมีพฤติกรรม ของลุงพลเนี่ย
เออ
ว่า หลายจุดที่ยังพิรุธเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้เห็นว่า เชื่อน่าเชื่อได้ว่า
เออ
เขาพาไปจริงแม้ไม่มีประจักษ์พยานซึ่งอันนี้ผมก็บางทีแล้วก็มีหลักฐานหลายส่วนนะ
เออ อืม
ตั้งแต่เรื่องเส้นผมก็ดีนะเรื่องคำให้การของลุงพล
ครับ
นะที่ยืนยันว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
อืม
อยู่ตรงไหนอย่างไร
ครับ
รับรู้เรื่องการโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
บอกว่าจากป้าแตนภรรยาเนี่ยว่าน้องหายไปทั้งทั้งที่ ที่บ้านเนี่ย
อ่า
ก็มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว
เออ
แต่จริงแต่
แล้วแล้วรู้ได้ยังไง
รู้ได้ยังไง
มีการ มันต้องมีการอย่างน้อยมันต้องมีสองสามเครื่องอะถึงจะรู้อ่ะ
คือตรงผมดูนะผมเวลาฟังอธิบายทั้ง
อ่า
วันนี้ที่มันมาไล่ซักกันอยู่ในสังคมอะไรต่างๆเนี่ยนะหรือว่าไล่ฟังฝ่าย
ครับ
แม่น้องชมพู่ก็ดีทนายอะไรต่างๆก็ดี
เออ ครับ
ตำรวจก็ดีที่ทำที่ทำคดีเนี่ยนะ
อืม ครับ
คือ ไอ้ประเด็นนี้ก็น่าสนใจ
อืม
ก็คือว่าประเด็นที่บอกว่า ลุงพลเนี่ยไปรับพระ
อืม
นะแล้วก็บอกกับพระว่าที่เกือบที่มาสายเนี่ยนะ
อืม
เกือบจะไม่ได้มาเพราะหลานหาย
อืม
น้องชมพู่หายทั้งทั้งที่แล้วเขาถามมาแล้วรู้ได้ยังไงก็บอกป้าแตนโทรมาบอกป้าแตนนะอ่าโทรมาบอกก็คือภรรยาเขาเนี่ยโทรมาบอก
อืม อืม เออ
โทรมาบอกแล้วปรากฏตำรวจก็ไปสืบนะ
เออ
ว่า มันโทรจริงไม่จริงยังไงปรากฏว่ามีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวและโทรได้ยังไง
เออ อืม ป้าแตนไปยืมคนอื่นไหมก็ไม่น่าใช่เพราะว่าศาลตัดสินแล้ว
ไม่ไม่ก็บอกว่าโทรมันก็ไม่มีไม่มีเหตุตรงนั้นละค
เออไม่มีอ่ะเออื
อทางนั้นเขากำลังมั่วกันอยู่กำลังตามหากันอยู่
เออ เออเออ
ลุงพลก็ พูดไปอย่างนี้เมื่อพูดไปอย่างนี้คือนี่คือประเด็นข้อสงสัยหนึ่งแต่ว่าจริงๆนะมันก็เช็คง่ายอีกนิดหนึ่งนะ
อืม ครับ
ตำรวจก็ควรจะไปเอาเบอร์ป้าแตนมานะว่าระหว่างที่ที่ลุงพลบอกเนี่ยว่าโทรมาในโทรมาในช่วงไหน
อืม อืม
และเบอร์นั้นเนี่ยโทรไปหาจริงไหมอันนี้ก็ก็จะเป็นส่วนพิสูจน์ได้แต่ว่าตรงนี้ไม่มีคำอธิบายอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าตำรวจบอกว่ามันมีเครื่องเดียวมันไม่มีสองเครื่องมันกันนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ ให้เห็นว่ามันมีพิรุธไง
ครับ
ใช่ไหมนอกจากนี้เรื่องเส้นผมเรื่องเส้นผมเนี่ยนี่ก็พูดไปแล้วนะเรื่องเส้นผมเนี่ยคือมันเป็นรอยตัด
อ่า เออ
นะเห็นว่าตำรวจบอกว่าตัดกับมีดด้วยนะ
ครับ
แล้วมันตกอยู่ที่สองจุดคือจุดตกอยู่กับที่ ศพของน้องชมพู่และก็ตกอยู่ในรถของลุงพล
เออ เออ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นประจักษ์พยานที่ก็เรียกว่าเป็นพยานที่ชัดเจนนะไม่ใช่ประจักษ์พยานมันเป็นสิ่งที่มัดตัวลุงพลเหมือนกันเพราะว่าให้เห็นว่า
ครับ ครับ เออ เออ
มันอยู่กับคือคล้ายๆว่าเหมือนกับเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า ลุงพลเนี่ยเห็นเด็กตายก่อนแล้ว
ต้องเกี่ยวข้องกับที่เกิดเหตุ
อ่า
อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละ
เพราะว่าเพราะว่ารอยตัดของเส้นผมเนี่ยไม่ใช่รอยรอยรอยเส้นผมหลุดตามธรรมชาตินะ
อ่า อ่าเป็นรอย
คือลุงพลพยายามอธิบายในประเด็นนี้นะถ้าฟังดูเนี่ยคือว่าเขาพยายามอธิบายว่า
ครับ
เส้นผมปกติเนี่ยชมพู่เนี่ยก็ขึ้นรถของหลายคน
ครับ ครับ
นะเพราะว่า สนิทสนมอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ครับ
ปรากฏว่ามันอาจจะหลุดเส้นผมมันจะหลุดได้เพราะว่ารถเขาไม่ได้ล้างมานาน
อ่า อ่า
มันอาจจะเจอเยอะเส้นผมเนี่ย
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าตำรวจก็ยืนยันนี่หลักฐานการพิสูจน์อะไรต่างๆก็ยืนยันชัดว่าเป็นรอยตัด
อืม แบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน
ไม่ใช่แบบถ้าลุงพล
หลุดร่วงธรรมชาติไม่ใช่
อันนี้นี่ผมไม่ได้ช่วยลุงพลนะแบบลุงพลอาจจะอ้างว่าเฮ้ย น้องชมพู่ไปตัดผมมาแล้วแบบผมมันค้างในหัวแล้วก็หลุดในรถอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าในทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพิสูจน์ได้ว่ารอยตัดมันแบบเดียวกันไงฮะ คือการใช้วิทยาศาสตร์ดูไม่ใช่การพูดลอยๆอ่า
ก็ก็คือว่าใช้มีด ใช้มีดสับนี่แหละแต่ว่าตำรวจก็สันนิษฐานว่าอันนี้อาจจะเอาไปเป็นเรื่องของเอ่อเป็นเรื่องไสยศาสตร์บ้าง
มีบางคนเขาวิเคราะห์อย่างนี้ไง
อ่าครับ
คือแบบตำรวจก็วิเคราะห์บางคนนะ
ครับ
คือสื่อก็วิเคราะห์เรื่องไสยศาสตร์มาเยอะนะฮะบางคนก็บอกเฮ้ยไปบูชายัญเปล่าทำพิธีอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ระหว่างก่อนที่ตัดสินนะ
ครับ
กรณีแบบมหากาพย์ลุงพลเนี่ยก็มีการตั้งแง่เรื่องไสยศาสตร์หลายๆเรื่องแล้วแบบหมอปงหมอปลาล่าสุดเณรแอร์มาด้วยครับ
อืม
เณรแอร์ก็บอกให้ตัดผมเนี่ยไปสะกดวิญญาณคือเนี่ยนะครับเป็นปัญหาแล้ว สื่อสารเนี่ยโดยโดยทางทางหน่วยงานศาลผิดพลาดเนี่ยนะไม่ใช่ผิดพลาดเลยก็แล้วกันไม่บอกเหตุผลหรือว่าอะไรให้ชัดเจนเนี่ยทำให้สังคมไปพูดไม่ได้เรื่องวิทยาศาสตร์แล้วไปพูดเรื่องไสยศาสตร์นะ
คืออย่างนี้พอคือเหตุผลเนี่ยนะ คือพอไม่มีเจตนาฆ่าเนี่ยนะหมายความว่าไม่มีประจักษ์พยานที่ยืนยันชัดเจนแต่จากการสืบสวนสอบสวนนะ
อืม ครับ
จากการที่ การให้ปากคำอะไรต่างๆเนี่ยมันนำพิสูจน์มันเชื่อได้ว่า
อืม อืม
หนึ่งลุงพล นำน้องขึ้นไปแน่นอน
อ่า
นะครับนำน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเขาแน่นอนอันนี้ชัด
อืม
นะศาลเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เด็กเนี่ย ขึ้นไปเองไม่ได้เพราะว่าสภาพ
เออ
พื้นที่อะไรต่างมันชัน
เออ เออ
นั้นและมีขึ้นทางขึ้นทางเดียว
อืม
ก็ต้องยืนยันตามนั้นเพราะว่าแล้วอย่างคือลุงพลเองก็ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ว่า
อืม
ในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่กับใครอยู่ตรงไหน
อืม
คือต่างๆเนี่ยมันชัดอ่ะ
อืม
จากการนำสืบเนี่ยมันชัด
อืม
ว่า ลุงพลเป็นคน
อืม
พาน้องขึ้นไปส่วนพาน้องขึ้นไปยังไง
ทำไม
ทำไมหวังเป้าจุดประสงค์อะไรอันนี้แหละที่ในคำชี้แจง
เออ
คำพิพากษาเนี่ยมันไม่มีไง
ยังไม่มี
ยังไม่ชี้แจงออกมา
ซึ่งเราต้องรอกองพิพากษาทั้งทั้งสิ้นทั้งทั้งหมด
ซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งตรงเนี้ยหลายคนก็เอาไปตีความ
เออ
ว่า คือลุงพลเนี่ย อาจจะไม่มีเจตนาฆ่าจริง
เออ
นะนี่มีการตีความกันนะหมายความว่าหลังจากคดีศาลตัดสินเรียบร้อยนะ
อันนี้มีการตีความนะ อ่า
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไปหักล้างอะไรของศาลนะ
ครับครับ
พอศาลตีความมาปุ๊บว่า ลุงพลผิดฐานประมาทไม่มีเจตนาฆ่าแต่ว่าหลายคนก็ประเมินอย่างนี้คือว่า
เออ
อาจจะไม่เป็นเจตนาฆ่าแต่ลุงพลเนี่ย เอาน้องไปทำไม
เออ
นะเมื่อเมื่อไม่มีการชี้แจงมาเนี่ยหลายคนก็ไปวิเคราะห์ไปประเมินว่า สิ่งที่การกระทำของลุงพลในอดีตมาประมวลนะทุกอย่างมานั่งวิเคราะห์กันดูก็คือว่า เมื่อเมื่อ ไม่ฆ่า
อืม
ลุงพลจะนำน้องขึ้นไปทำไม ก็มีประเด็นว่า ไปถึงเรื่องของสายมูอีกว่าเพราะว่าลุงพลเองเนี่ย
อืม
อาจจะเป็น คนที่เชื่อทางเรื่องของ สายมู
ไสยศาสตร์
สายมู
อ่า
อะไรต่างๆก็อาจจะมองไปว่าการที่จุดพบจุดของน้องชมพู่ที่เสียชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ปากถ้ำ
อ่า
เป็นไปได้ไหมว่าจะไปภูอาจจะนำไปเพื่อหวังประสงค์ไปบูชายันพญานาค
อ่า
เพราะว่าลุงพลชอบ เรื่องพญานาค
เออเออ
อะไรต่างๆอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็วิธีการปักธูปปักอะไรต่างๆกลับหัวกลับหางอะไรเนี่ยอ่ามันก็จะทำให้มีคนเชื่อได้ว่าว่า
ครับ อ่า
มูลเหตุจูงใจในการที่นำน้องชมพู่ขึ้นไปก็เพื่อไป บูชายันก็มีนะ
เออ แล้วก็นี่ไงฮะก็อย่างเงี้ยไอ้กรณีนะคนไทยชอบมากเลยเรื่องบูเรื่องบูชายันนะครับโอ้โหฟังกันแบบตีความสารพัดเลยนะครับจับพิรุธของลุงพลนะไม่ได้จับในทางวิทยาศาสตร์ไงอย่างที่ผมเมื่อกี้
ครับ ครับ
บอกไปจับเรื่องไสยศาสตร์ปักธูปหัวคว่ำบ้างตัดผมบ้างทำอะไรบ้าง
อืม
เอ่อแก้เคล็ดโกนคิ้วอะไรพวกนี้กลายเป็นเรื่องทางนี้ไปโดยไม่ได้ดูว่ามันมีพิรุธอย่างอื่นไง
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าถ้ามีเจตนาที่จะเอาไปบูชงบูชายันหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะผมยังมองนะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของเจตนานะ
อ่า บาง เออ บางคนก็บอกงี้เรื่องบูชายันนะบอกเฮ้ยถ้าจะบูชายันอ่ะเอาลูกหลานคนอื่นไม่ดีกว่าเหรอ
อ่า
ไม่ใช่ดีกว่านะ <laughs> ขอโทษเลยไม่ควรจะพูดอย่างงี้เอาลูกหลานคนอื่นไม่เหมาะกว่าเหรอเพราะว่าลูกหลานโดยเฉพาะก็เป็นลูกหลานตัวเองมันใกล้ตัวเกินไปเปล่า
อ่า อ่าคือคือคือมันมันผิดทั้งหมดแหละไอ้นี้แต่ว่าคนร้ายบางทีในช่วงจังหวะนั้นถ้าเรามองว่านะแต่พฤติการการกระทำเนี่ยมันก็อาจจะอาจจะเอาเป็นคนอื่นไหมอะไรทำนองนี้แต่ว่าอันนี้ก็ให้เห็นว่า
เออ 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 เออเออ
เอ๊ะมันมันไม่ ไม่มีการให้ นำมาเป็นในส่วนที่เป็นประเด็น
ไม่ มันมีทฤษฎีหนึ่งผมคุยกับพี่นอบบอดเล่าให้ฟังไงว่า
ครับ
ลุงพลนี่อาจจะเป็นคนโมโหร้าย เลยเป็นเหตุให้น้องชมพู่ตายพลั้งมือเปล่า
อ่าอันนี้มันอีกอีกปมหนึ่ง
เออ
นะอันนี้มีปมหนึ่งเป็นรายงานการสืบสวนของของของเจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็ก็สืบสวนเหมือนกันว่า
อ่าอ่า ครับ
ประเด็นสาเหตุที่ลุงพลเนี่ย นำน้องชมพู่ไปเนี่ย
ครับ
คือตอนแรกเนี่ย คือเอาเป็นพฤติกรรมโดยรวมก่อนของ ลุงลุงพลก่อน
อ่า
ลุงพลเนี่ยก็บอกว่ามีพฤติกรรมที่เป็นคนโมโหง่าย
อ่า
นะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะกับเด็ก
เออ
นะก็มักจะเป็นคนขี้รำคาญหากเด็กร้องไห้งอแงอะไรต่างๆไม่ได้ดั่งใจเนี่ย
เออ
ก็อาจจะโมโหดุร้ายดูดูดูด่าว่าเด็กอะไรทำนองนี้อาจจะอาจจะลง
เออ เออ
หรือไม่เนี่ย หรืออ่าอย่างกรณีตัวอย่างเด็กที่อยู่ใกล้ชิดกับลุงพลรายอื่นมักจะถูกลุงพลดุด่าหรือเฆี่ยนตีอยู่บ่อยนี่หมายถึงว่า
เออเออ
รายงานของพนักงานสอบสวนนะ
เออ
อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมโดยรวมของลุงพลว่าเป็นคนที่
ครับ
ที่
ดุร้าย
ดุร้ายอาจจะโมโหให้
กับเด็ก อ่า
ง่ายๆอย่างเงี้ยอะไรต่างๆแล้วถ้าดูอย่างเงี้ยไปสอดคล้องกับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ว่าบันดาลโทสะง่าย ครับ
เรื่องโทรศัพท์ทำไมถึงมีเครื่องเดียวล่ะ
อืม
ปกติมีอยู่สองเครื่อง
ครับ แต่แต่
ที่บ้านเนี่ย แต่ลุงพลเนี่ยเพี้ยงพังไปเครื่องหนึ่งก่อนหน้านั้น
เพราะ โมโห
เพราะโมโหว่าลูกเอาไปเล่นกุ้งเล่นเกมอะไรทำนองนี้อ่ามันก็เลยเพี้ยงทิ้งไปหนึ่งเครื่อง
อ่าอ่าเออ อันนี้มีมูลมากกว่าเรื่องไสยศาสตร์อีกนะ
อันนี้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 มันตรงกันกับที่ตำรวจเขาเคยพูดนะแต่ว่าไม่มีใครมาจับมาจิ๊กซอว์เห็นแต่นี่คือสภาพการที่ลุงพลแก
ครับ เออ ครับ
ค่อนข้างจะมีความขี้โมโหอะขี้วีนนะแต่พูดตาม
ครับ เออเออ ภาษาจับวัยรุ่นอะ <laughs> ไม่วีนแล้วนะอันนี้คือแบบบันดาลโทสะนะ
อ่าภาษา ขี้วีนอะไรทำนองเนี้ย อ่าทีนี้เขาก็เขาก็บอกว่าเนี่ยด้วยความเป็นคนขี้วีนปุ๊บเนี่ยในวันเกิดเหตุเนี่ยอาจเป็นไปได้ว่าลุงพลเนี่ยมาพบน้องชมพู่ที่บ้าน
อืม เออ
แล้วก็เพราะว่าคุ้นเคยกันนี่
อาจจะจะพาไป
อ่าแล้วก็ชวนน้องชมพู่ไปเที่ยวเล่น
เออ
ใช่ไหมอ่าหมายถึงว่ามาเจอแล้วก็เล่นเพราะว่าเขาก็ส่วนใหญ่ก็ก็สนิทสนมกันอยู่แล้วเด็กก็โอเคไม่มีปัญหา
เออ เออ ไป ไปด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ไปด้วยกันอะไรทำนองนี้อ่ะ และ เมื่อไปถึงบริเวณป่า
เออ
ห่างออกไปจากบ้านประมาณเก้าร้อยเมตร
ครับ
นะก็คาดว่าน้องชมพู่อาจจะร้องไห้ตกใจเนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่า
อืม
อาจจะเป็นไปได้ว่าพอเด็กร้องไห้ตกอกตกใจทำให้ลุงพลโมโหอาจจะดุด่าและทำร้าย
ครับ
น้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ
เออ
ซึ่งผลการตรวจพิสูจน์ของนิติเวชพบร่องรอยชี้ว่ามีการร้องไห้อย่างตกใจหมายถึงว่าตรวจศพน้องชมพู่แล้วเนี่ยอาจจะมีอาการของการร้องไห้อย่างตกใจเพราะแพทย์ก็พิสูจน์ได้หมดนะเวลานี้นะ
อืม ครับ พิสูจน์ได้พิสูจน์ได้
อ่า และเป็นไปได้ว่าที่จะต้องถูกอุดปาก
ครับ
ซึ่งมีการคาดว่าลุงพลอาจจะใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไป
อืม
อาจจะพลั้งเผลออาจจะแรงไปอะไรหน่อยไงอย่างเงี้ยอ่า
เออ เออ
และก็เมื่อเด็ก แน่นิ่งไปเนี่ย ก็อาจจะเกิดความตกใจ
คิดว่าตาย
คิดว่าตาย
อืม
ก็นำร่างนั้นไปทิ้งไว้ในป่า
ครับ
อันนี้สอดรับกับการที่หมาตำรวจนะที่เอาไปดมเนี่ยนะกลิ่นเนี่ยนะ
ครับสุนัขตำรวจ
พบอ่าสุนัขตำรวจเนี่ยพบกลิ่นของน้องชมพู่ที่ป่าห่างจากบริเวณบ้านประมาณเก้าร้อยเมตรอย่างสอดคล้องต้องกันนี่
<laughs> ครับ ครับ อ่า
พนักงานสอบสวนก็ทำละเอียดนะ
เออละเอียดนะ
อ่าก็ไปดวดดูนะอะไรต่าง
เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะ
อ่าเป็นขั้นตอน และชุดสอบสวนก็บอกว่าภายหลังที่ลุงแล้วว่าภายหลังนะหมายถึงว่าพอพอ
ครับ
อ่าเอาศพไปทิ้งไว้เนี่ยนะ
อืม
ก็ภายหลังลุงพลก็ย้อนกลับไปคิดว่าอย่างนั้น
อืมอืม
ย้อนกลับไป ที่บริเวณที่ทิ้ง
ครับ
ว่าว่าเป็นยังไงไปดูแล้วแต่ไม่พบเด็กแล้ว
อืม
นะเนื่องจากสันนิษฐานได้ว่าน้องชมพู่เนี่ยยังไม่ตายแล้วก็ แล้วก็อาจจะเดินอ่าเดินไป
ฝืนฝืนจะเดินไปสเปะสปะ
อ่า ซึ่งอันนี้สอดคล้องกับการตรวจพิสูจน์หลักฐานอีกนะ
ครับ อืม
ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า
อืม
น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล
อืม
ก็ก็เป็นไปได้ว่าหลังจากที่น้องชมพู่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะเดินแล้วทีนี้
เออ เออ
นะเพราะว่า ถูกทิ้งอยู่กลางป่าเนี่ยก็เดินหลงเลยทำให้ฝ่าเท้าเนี่ยช้ำ
ครับ หลงอ่ะพูดง่ายๆ เออ เออ
และยังมีรอย ขีดข่วนตรงสภาพป่าบริเวณนั้นด้วยเพราะมีหนามเนี่ย
เออ มีหนามมีกิ่งไม้อะไรนะขูดข่วนกันไป
มีอามีกิ่งไม้อะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็หลงป่าเลยในสภาพที่ขาดน้ำขาดอาหาร
ครับ อืม
จนร่างกายอ่อนแรงสอดคล้องกับผลพิสูจน์ของนิติเวชที่บอกว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร
อืม
นี่นะมันก็มันก็มันก็กลายเป็นอย่างนี้
ครับ
นี่คือหมายถึงว่า พฤติกรรมพฤติการให้เห็นว่านี่คือพนักงานสอบสวนนะ
อืม
ได้สอบสวนไว้อย่างนี้
เป็นเหตุเป็นผลนะครับ
อ่า
ฟังหน้าฟังกว่าเรื่องไสยศาสตร์เยอะครับ เรื่องนี้
อันเนี้ยแล้วก็จากนั้นเนี่ย เขาเข้าใจว่า พอไปพบ ร่างน้องชมพู่ ก็ เลยตัดสินใจนะลุงพลเนี่ยไปพบนะก็นำไปตัดสินใจนำไปขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจัดวางร่างเพื่ออำพรางคดีแต่ว่าเรื่องอำพรางคดีต่างๆเนี่ยศาลยกนะ
ครับ อืม ยกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาพา
ไม่ได้อำพรางคดีไม่อะไรหลักฐานไม่เพียงพอ
อืม
เนี่ยนี่คือประเด็นไงหลายคนที่กำลังสงสัยว่า ประมาท
อืม
ประมาทในที่นี้หมายถึงว่า ไม่มีเจตนาฆ่าแต่ว่าเจตนาจะนำเด็กไปเที่ยวไหม
อืม เออ
แต่ว่า เด็กเกิดการร้องเด็กเกิดอาจตกใจ
เออ
ลุงพลอาจจะเป็นคนขี้วีน
อืม
ก็รู้สึกว่าอาจจะต้อง อ่า ไม่อยากให้เด็กร้อง
เออ
อะไรทำนองนี้มันก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมา
ครับ เด็กอาจจะตื่นตกใจกลัวมาก
อ่ากลัวมากไอ้นี่
นะ แล้วเผอิญแล้วเผอิญว่า อ่ะเดานะ ว่าร้องกัน
สุดเสียง
ตกสุดเสียงแล้วลุงพลก็แบบทั้งตกใจทั้งกลัวทั้งโกรธก็เลยแบบ
เออ
ใช้รุนแรงทำอย่างนั้นจนเด็ก
อ่าแล้วก็นึกว่าตาย
ไม่ว่าตายกันไป
ก็เลยไปทิ้ง
อาจจะแม้อาจจะสะบัดตกหรือว่าไงก็แล้วแต่
นี่แหละอาจจะเป็นที่มาให้เห็นประเด็นว่าทำไมถึงประมาทเพราะว่าเอาเอาประมาทก็คือว่า
ประเด็นก็คือ อ่า
นำน้องไปไม่ดูแลให้ดีจนน้องถึงแก่ความตายน้องจะพูดถึงแก่ความตายนี่คือเข้า
อ่า ครับ บน บน
ข้อหาประมาท
บนศพของเด็กนะ ถ้าดูรอ รอ รอคำวินิจฉัยของศาลโดยตรงนะฮะ
ครับ
น่าจะมีรอยนิ้วมืออะไรยืนยันนั่นแหละ ว่าได้ทำเช่นนั้น ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ถ้าทางทฤษฎีเนี้ยมันก็คงมีหลักฐานละ
คือคือเรื่องรอยมือเรื่องรอยเท้าเนี่ยมีแต่ว่าการต่อสู้ลุงพลเขาก็บอกว่า
ครับ อืม
เขามาหาไง
บ่อย
ไม่ใช่มาหาศพจนพบศพ
ๆเราไปแตะต้อง
รอยเท้ามันเลยเหยียบไปย่ำไปหมดแล้ว
อ่า อ่า
มัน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 มีรอยเท้าแรกๆเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะเป็นรอยเท้าของคนนู้นคนนี้อะไรต่างกว่าจะพบศพเนี่ยเข้าใจไหมก็คือเขาเข้ามาพบศพคนแรกไง
ครับ อ่า ครับ
ก็ขึ้นไปเองไง
ครับ
ก็เหยียบเองหมดเลยทำลายเลยคือหลักฐานมันถูกทำลายด้วยการไปค้นหาไง
อืมอืม ครับ
แล้วก็เจอพบศพเองอะไรเองอะไรต่างๆหมดเลยฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ พยานหลักฐานตอนนั้นมันถูกทำลายไปเยอะไงคุณต้อง
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันหายากจริงๆแต่ว่าเรื่องเนี้ยการวิพากษ์วิจารณ์มันก็มีหลายส่วนก็คือว่าบางคนเชื่อว่ามันมีหลักฐานจริงไม่จริงอีกเพราะว่ามันมีคำต่อท้ายไงในใน
อืม อืม ใน
ในในคดีที่มีการตัดสินกันออกมาเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเพราะว่ามี มีคำท้วงเขาเรียกว่าคำท้วงหรือคำ ของผู้พิพากษาอยู่นะครับของอธิบดี
ครับ
นะครับอธิบดีศาลอันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่างี้คำคำคำท้ายในกองตันในข่าวนะ
ครับ
อันหนึ่งคดีนี้อธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่
อืม
และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารตรวจสำนวนและทำความเห็นแย้งว่า พยานหลักฐานของโจทก์ และโจทก์ร่วมทั้งสองมีข้อสงสัยตามสมควรต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยของจำเลย ที่หนึ่ง เห็นควรพิพากษายกฟ้องจึงให้รวมไว้ในสำนวนตาม ตามกฎหมายตามธรรมนูญศาลยุติธรรม
ครับ
อันนี้หมายความว่ายังไง
อืม
อันนี้หมายความว่าองค์คณะที่ตัดสินเมื่อวานเนี้ย
ครับ
บอกผิด
อืม
ฐานประมาทและพรากผู้เยาว์
อืม
ประมาทให้คนอื่นให้เด็กเสียชีวิตนะ
อืม
และก็พรากผู้เยาว์ลงไปยี่สิบปีแต่อธิบดีศาล ผู้พิพากษาศาลภาคสี่และผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารซึ่งเป็น คนตรวจดูสำนวนเนี่ย
ครับ
บอกว่า ยกฟ้องนะ
อืม
อันนี้น่าห่วงนะหลายคนมองไปถึงว่าแล้วในชั้นอุทธรณ์ลุงพลไม่หลุดหรือยังไง
อืม
เอออันนี้ก็เป็นประเด็นนะเพราะว่า ศาลผู้ใหญ่เป็นถึงระดับอธิบดีหัวหน้าศาล
อืม อืม
บอกว่า เฮ้ยยกฟ้อง
สำนวนอ่อน
ไม่คือดูแล้วเนี่ยมาตรวจสำนวนแล้วเห็นแย้งนะพระหลักการกันของโจทก์และโจทก์ร่วมทั้งสองมีข้อสงสัยคำว่ามีข้อสงสัยคืออ่อนนั่นแหละ
อ่อนนะฮะก็คือหลักฐานไม่มัดตัวนั่นแหละพูดง่าย
ไอ้อย่างเงี้ยมัน คือมันไม่มีประจักษ์พยาน
ๆครับ
คือหลายคนบอกไม่มีใครเห็นลุงพลอุ้มไปแต่มีผลจากการที่สืบสวนสอบสวน
อืม ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันแวดล้อม
อ่าและผลจากการสืบสวนว่า
อ่า
ลุงพลเนี่ยเอาไป
ครับ
มันก็เลยทำให้
มีช่องโหว่
ไม่ใช่โหแต่ว่า ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าองค์คณะผู้พิพากษาเนี่ยนะครับที่ที่ที่ผมยกไปสักครู่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันแค่องค์ไม่ได้เป็นคนไต่สวน
ครับ
คนไต่สวนจริงๆสืบสวนไต่สวนพิจารณาคดีจริงๆแท้จริงเนี่ยคือเจ้าของสำนวน
ครับ ครับ
นะเรื่องนี้เนี่ยนะครับพอหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าเพราะว่าระดับ ผู้พิพากษาระดับอธิบดีอ่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในฝ่ายตุลาการ
เนี่ย
มีคอมเมนต์แบบนี้
รวมผู้ตรวจสำนวนเนี่ยนะ
ครับ
เห็นแย้งกับเจ้าองค์คณะ
เออ
แต่ว่าไม่มีส่วนเพราะว่าองค์คณะเนี่ยเขาพิจารณาแต่ต้นเขารู้เขาซักพยานเขาอะไรต่างๆ
คือ อ่าใช่ คือพูดง่ายๆคือถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ท่านดูแล้วดูแต่สำนวนไม่ได้อยู่ในห้องพิจารณา
อ่า
ซึ่งมีกระบวนการทำให้เชื่อว่าน่าจะผิดอ่า
ใช่ ใช่แต่ว่าไอ้คนที่มองเหมือนเรามองตอนเนี้ยเหมือนเรามองทุกคนมองเนี่ยเอ๊ะมันอ่อนหรือเปล่า
อ่า ใช่เหมือนเรามองกระดาษนะครับ ลูกน้องส่งกระดาษเออเออเขียนอ่อนไปแต่ลูกน้องอธิบายให้ฟัง
อ่า
แวดล้อมเออเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้พี่อ๋อเราเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย
คือเขาเห็นนะเขาเห็นคือเขาเห็นเขาเห็นทั้งหมดอ่ะไอ้คนที่ไปอะไรต่างอันนี้มันก็เลยมีที่มาวันนี้คุณสรวิทย์ลิมปรังสีนะโฆษกกระทรวงยุติธรรมนะ
เออ ครับ ครับ
บอกว่ากรณีศาลมุกดาหารพิพากษาจำคุกเนี่ยลุงพลเนี่ยนะ
ครับ
จำเลยสามารถอุทธรณ์ได้ตามขั้นตอนของกฎหมายแต่ว่าส่วน ที่อธิบดีผ
อิทธิศาสตร์ครับ
ู้พิพากษาภาคสี่แล้วก็ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
ที่ตรวจสำนวนแล้วเห็นว่ายกฟ้องคือเห็นแย้งกับองค์คณะเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เนื่องจากพยานหลักฐานโจทก์มีข้อสงสัยคำแย้งก็จะอยู่ในสำนวนท้ายของคำพิพากษาเมื่อคดีสู่ศาลอุทธรณ์องค์คณะศาลอุทธรณ์ก็จะ เห็นทั้งตัวคำพิพากษาของศาลจังหวัดมุกดาหารศาลชั้นต้นนะ
อืม ครับ
และความเห็นแย้งซึ่งทางองค์คณะศาลอุทธรณ์ก็จะนำข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้
ครับ อ่า
ไปพิจารณา
ครับ
นะรวมถึงคำพิพากษาของศาลชั้นต้น
ครับ
รวมถึงความเห็นแย้งต่างๆคู่ความอุทธรณ์ขึ้นมาประกอบการพิจารณา ในชั้นอุทธรณ์ต่อไปแต่คำแย้งดังกล่าวนั้นคงไม่เป็นจุดเปลี่ยนคำพิพากษาชั้นอุทธรณ์โดยตรงเพราะตัวความเห็นหลักยังเป็น
อืม คำพิพากษา
ขององค์คณะ
อ่า
ผู้พิพากษาศาลจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
และองค์คณะผู้พิพากษาเป็นคนสืบพยานเป็นผู้ที่เห็นข้อเท็จจริงในตอนที่พบ
ครับ อืม
ในตอนที่พยายามจะมาเบิกความเห็นข้อเท็จจริงพยานหลักฐานต่างๆอย่างใกล้ชิด
ครับ
นี่
อ่า อันนี้แหละก็
อันนี้อันนี้นี่จะได้เห็นความชัดเจนนะเพราะว่าแหมทุกคนตกใจอ่ะ
ครับ อืม
โอ้โหระดับอธิบดีอ่ะ
อ่า
ระดับหัวหน้าศาลอ่ะ
อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือให้คนตระหนักว่ากระบวนการพิจารณามันเป็นอย่างนี้นะ
มีการถ่วงดุล
เออ
คือคือมีการถ่วงดุลไง
ทุกฝ่ายแหละไม่ใช่ศาลเข้าข้างกัน แต่ศาลก็ต้องถ่วงกันเองด้วย
อ่า มาไม่ทวงกันเองทวงกันเองไม่ใช่แบบให้ตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าแน่นอนว่าเจ้าของสำนวนเนี่ย
ใช่ ฮะ ครับ
เขาเขาเขาสืบเองอ่ะเขาเห็นหมดอ่ะ
ครับ อืม
เห็นทางกายภาพทั้ง คนที่ถูกซักทั้งจำเลยทั้ง
ครับ
โจทก์อะไรต่างๆ
สำนวนมันแค่ส่วนหนึ่ง ในกระบวนการพิจารณามันก็อีกมีส่วนใหญ่เลยทีเดียว
อ่าทีนี้คนตรวจสำนวนก็อาจจะมองว่าไม่เห็นน่ะไม่เห็นภาพอ่ะแต่ว่าองค์คณะเขาเห็นฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็มันยังต้องลุ้นกันต่อไปนะ
ครับ เออ ครับ ครับ ดูต่อไป
ว่าเป็นอย่างไรแต่ว่า
อีกสองศาล
อ่าแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเราต้องอย่าให้ความเห็นผ่านโซเชียลในลักษณะที่
อืม ครับ
อ่าเอาความรู้สึกเข้าไป
ใช้อารมณ์อ่ะ
อ่าความรู้สึกเข้าไปใส่จนเนี่ยมันบิดเบี้ยวมาในเรื่องความ
ครับ ครับ ลองลองฝึก ลองฝึกใช้เหตุผลก็ดูนะครับ
อ่า
ศาลก็ท่านท่านพิจารณาอย่างมีเหตุผลมีหลักฐานเราก็ใช้วิธีอย่างนั้นแหละ อย่าไปใช้อารมณ์เลย
คือย้ำอีกทีนะครับเรื่องนี้มันไม่น่าจะเกิดมาเป็นดราม่าถึงขนาดนี้เพราะว่าผู้ต้องหากลายเป็น
ครับ ไอดอล
ฮีโร่เป็นไอดอล
<laughs> ครับ
จนมีการบิดเบี้ยวกันไปหมดในสังคมไทยทีนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงนะ
เออ ครับ
คือคดีเนี่ยมันไม่ควรเกิดแล้วแหละ
เออ
เรื่องการฆ่าเรื่องการอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้น
อืม
แต่ว่าคดีนี้ก็เกิดอยู่เนืองๆแต่ว่ามันกลายเป็นว่าคนที่ก่อคดีแล้ว
จัง
มันมี
มีคนสนับสนุนนะ
การถูกอุ้มชูมีคนสนับสนุนต่างๆมันก็จะมีการไปเลียนแบบเลยทำอะไร
อ่า ครับใช่
มันทำให้เกิดความเสียหายสังคมมันบิดเบี้ยวไปหมดฉะนั้น คนที่ มีสิทธิเสรีภาพเรื่องสื่อเรื่องอะไรต่างๆในการที่จะนำเสนอนะ ต้องระวัง
อ่าเอาครับ
นะฮะ อ่ะ
ก็หมดเวลาแล้ว
วันนี้ ครับ
ถ้ามีข้ออะไรน่าคุยหรือนี่เดี๋ยวมาคุยกันอีกกันละกันนะ
ครับผม
วันนี้ The Better Daily ก็หมดเวลาแล้วนะครับ
ครับ
ผมกับพี่เน่าก็ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับสวัสดีครับ